ไปไหนอ่ะ มากเลยอะ
ก็ตูดจะได้เริ่ม ไม่นะ ล่องกว่าที่คิด ไว้เยอะมาก ลมดีอะนะว่านะ
อืม
ชอบมาก
อันที่สองอ่ะยัดเลยยัดเลย สอง แน่
ติดแต่นะ
อืม
ใช่ เอาพัดลมไหม มาดูนี่หน่อยดิ
อย่างนี้
แม่
นี่หัวนี่แอร์มันอยู่นี่แล้ว นี่เหมือนเดิม
ดี ดี ในขนาด โอ้โห ชาดำ ชามะนาว ชาไทย ชาเขียว มัทฉะนม
Clock hangs spin, but time bends in this world of ours. Some days stretch like rubber bands, others fly like shooting stars. Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. My moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim.
น้องยังไม่มาเหรอแก
ยังไม่มาค่ะ แต่ว่ามีน่ากินเวอร์มากเลย ดูมีช็อกโกแลตมูส มีฟรุตเคปเค้กน่ากินมาก
โอ้โหมองไม่ค่อยเห็นกระจกสะท้อน
เอแคร์ แล้วก็มีช็อกน่าจะเป็นแบบว่า
บริการคาเฟ่
บานอฟฟี่
ตามนี้เลย น่ากินมาก
เนาะ
ค่อยเดินกันมาเด้อ คือร่มรื่นมากช่วงเย็น ประมาณ 3-4 โมงเย็น ตรงนี้ก็จะร่มแล้ว หรือไม่ก็ร่มทั้งวันเลย แล้วก็มีน้ำตก เขาเข้าใจทำนะ คาเฟ่ตรงนี้มานั่ง อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ ประมาณ 90 โล 90 โลได้ นิดๆ อ้าว ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมให้ด้วยนะอุ้ยอันนี้เท่ว่ะ นี่ จักรยานอันนี้เท่ว่ะ เฮ้ยมันมีมอเตอร์ด้วยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเป็ดนะอันนี้ก็เป็นเรือคายัก พาย2 คน เขามีกิจกรรมให้เล่นนะเพื่อนๆแล้วก็ ในราคานี้ก็คือฟรีทุกอย่าง นี่นะครับเสื้อชูชีพเขามีเตรียมไว้ให้ เราต้องใส่ทุกครั้งนะครับในขนาดลงเล่นน้ำหรือว่าเอ้ยไม่ใช่ลงเล่นน้ำลงเล่นเครื่องเล่นของเขา
ตอนนี้ปัญหาคือ
รูดซิปไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอใส่เสื้อชูชีพก่อน แต่จะพากันไปปั่นไม่รู้จะเล่นอะไรดีของมีเยอะมาก ของมันน่าเล่นหมดเลยอะ
อืม
นะ โอเค
เห็นแล้ว
ใส่เสื้อก่อน ไงล่ะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ฮะแกนั่งข้างในดิ วางให้เรียบร้อยก่อนโทรศัพท์ โอเคโอ้ยแกมันหนักนะเนี่ยเอียงข้าง <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เสื้อเขาแม่งโคตรดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นเล่นกัน มันก็จะโยกๆหน่อย
แล้วใครจะปลดอันนั้นนะ
ไหน มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวแม่กรอกอันเดียวไว้ก่อน
ต้องปลดเชือกก่อน
ได้เลย
โอเค
ก็ต้องจับไว้นี้ไว้ก่อน
เอาไปข้างใน โอเค เราขึ้นมาแล้ว
เพื่อน
<laughs> ทีนี้เราก็จะปั่นกัน ไปแล้วมันปั่นทิศทางไงวะ ไหนซ้ายไหนขวาวะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องปั่นออกจากท่าก่อนที่จะรู้ว่า
อันนี้ถอยหลังเหรอ
พอแล้ว
อะไรไปวะ อ๋อมันติด
อ๋อถึงมาปั่นฟรีไป
อ๋อ แกอย่าเอียงตัวมางี้ดิเอออย่างนั้นเออ
ไม่ได้ด้วย
อ๋อถ้ากดลง ไปซ้าย
อ่าฮะ
กดขึ้นไปขวา อยู่ตรงกลางก็ เดินหน้า
ไปก่อนนะ
แกเป็นคนบังคับ
จะพาเพื่อนๆไปดูตรงรีสอร์ท
ถ้ามันเอียงไปทางชั้นไว้ชั้นน้ำหนักเยอะ
เอา
แก
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
นี่บังคับ เลี้ยวด้วยแน่นอน <laughs> เดี๋ยวลองกำลังปั่นเร็วๆลุย
มีอะไรอยู่กับเป็ดน้อย ขอซ้ายออกสูง พี่เลย
โอ้ย
เมื่อยล่ะ
เมื่อย ไปได้ ไม่ออกกำลัง
มัทฉะ
ลืมเอาน้ำส้มปั่นมาน้ำส้มปั่นเขาอร่อย ลืมเอามาเฉยเลย อุ้ย
มีชน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับเราอีกแล้วในช่อง
สวัสดีเพื่อนเพื่อน อันอิงไปเที่ยวค่ะ
<laughs> ปาเที่ยวกัน
วันนี้เราแปลกๆนะสองคนเปิดใส่ชุดเราไม่ได้เป็นหน่วยสวัสดอะไรแต่อย่างใดนะเพื่อนๆเป็นชูชีพ
ใช่ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
เราอยู่กันโอ้โหกลางเต็นท์วันนี้ไกลมากเพื่อนๆนครปฐม
ชื่อร้านว่า
อินดี้แคมป์
อินดี้แคมอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆไม่ไกลจากกรุงเทพ
ใช่ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเราอยู่ บนเรือสำราญนะคะเพื่อนๆที่ทำงานด้วยขาของเราสองคน เราอยู่กับน้องเป็ดใช่ไหม
ใช่ เราจะมาบอกรายละเอียดกันนิดหน่อยแล้วกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับอินดี้แคมป์ค่าบริการ
อ่า ใช่ สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะคนละ350 บาทอันนี้ลดแล้วนะเพื่อนปกติคนละ500นะอันนี้ลด 30% แล้วก็12บริการที่เขาให้ฟรีๆเลยก็คือเด็กอายุต่ำกว่า12 ปีเข้าฟรี แล้วก็สำหรับลูกค้าที่นำแอร์เคลื่อนที่มานะ 12,000 BTU ฟรีเพื่อนๆ
ในราคานี้นะครับรวมหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่แล้วแล้วก็น้ำแข็งฟรีตลอดการเข้าพักเลยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆสัตว์เลี้ยงเข้าฟรีนะคะแต่ว่าต้องทำความสะอาดเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็ ห้องน้ำมีแชมพูยาสระผมนะคะเกรดโรงแรม5ดาวให้บริการฟรี มีไดร์เป่าผมก็ให้บริการฟรีมีจุดต่อปลั๊กไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าฟรีนะคะกิจกรรมเนี่ยที่เราทำอยู่ ฟรีด้วย แล้วก็ Wi-Fi ฟรี มีไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำอุ่นฟรี เครื่องทำน้ำร้อนก็คือ
<laughs>
เครื่องทำน้ำร้อนนี่ไหม
คือเขามีเครื่องไมโครเวฟแล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนสำหรับชง
ก็คือ
กาแฟอะไรพวกนี้ให้บริการของเรากับเราครับผม
ต้มน้ำร้อนนั่นแหละเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำกรองสำหรับดื่ม
น้ำกรองสำหรับดื่ม
ฟรีด้วย
น้ำแข็งก็จะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งให้เราเลยนะเราสามารถตักได้ตลอด
ที่นี้ก็มีคาเฟ่นะคะเพื่อนเปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นคาเฟ่ดีมากสวยมาก
มีจุดถ่ายรูปมีใครติดแกรมเนี่ยก็มาถ่ายรูปโอ้โหสวยเลยเพราะว่าสวนด้านในเขาเนี่ยทำมาสวยมาก
โอ้เนี่ย
แล้วก็มีน้ำตกด้วย
ใช่ไหนโฟกัสที่ลานกางเต็นท์เรานิดนึง
มันกลับกล้องไม่ได้
เอาเหรอ ตรงนี้ได้ไหมล่ะ แพนไปนิดนึง
ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับที่เอาไว้ให้เรา
ใช่
ได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นปั่นเป็ดนี่เรือเป็ดนะครับแล้วก็มีจักรยานเดี๋ยวผมพาไปให้ดู
ใช่ <laughs> ใช่แล้วก็มีพายเรือคายักใช่
แล้วก็มีเรือคายัก นะครับก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็อย่าลืม
แล้ว เขาจะมีเสื้
safety ทุกครั้ง
อชูชีพให้สุดเท่เลยนะ
ครับ ใช่เราจะมาบอกถึงห้องน้ำที่นี่ก่อนห้องน้ำที่นี่ก็แบ่งชายหญิงนะครับ
ห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่เลยห้องน้ำเลย
อ่า
ห้องน้ำที่นี่ก็แบ่งชายหญิงนะครับ
สะอาดมาก
สะอาด มากๆมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องแล้วก็มีอย่างที่อิงบอกก็มีแชมพูยาสระ
ผมอะไรให้ครบเลย
แชมพูแล้วก็น้ำยาอาบน้ำเนี่ยเป็นเกรดของโรงแรม5ดาวนะครับ
ใช่ มีทิชชู่นะคะให้พร้อมเลยนะ
มีไดร์เป่าผมพร้อมคือที่นี่คือ มีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรร
แต่คือสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเริ่มกางเต็นท์เหมาะมากแล้วก็
ที่สำคัญแอร์ฟรีด้วยนะตอนนี้แอร์ฟรี
คือแล้วก็ที่สำคัญคืออาหารสั่งได้นะแล้วก็
เขาก็จะมีร้านให้สั่งใช่ไหม
ใช่เขาก็จะให้เพื่อนๆแบบตอนจองมาเขาจะให้เพื่อน
ในไลน์ใช่ไหม
add ไลน์แล้วเขาก็ให้เราพิมพ์ตามขั้นตอนวิธีได้แหละเขาก็จะมีแบบว่ารายชื่อร้านอาหารมาให้เพื่อน
โอเคเพื่อนๆก็ ไปถึงจุดเช็คอินเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกรายละเอียดให้หมดเลยเรื่องการสั่งอาหารร้านไหนอะไรยังไงเพื่อนๆก็กดตามที่เขาบอกได้เลยในการ add ไลน์ไป
อันนี้ ขจรพันธ์กำลังจะลอยขึ้นไปข้างบน
แล้วก็พูดถึงอะไรอีกเหลืออะไรอีกลานกางเต็นท์เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นล็อกนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยอย่างเช่นวัน
อือฮึ
จันทร์ถึงพฤหัส
อ่า
สามารถ walk in ได้นะครับส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องจองก่อน
ครับ
นะครับลานเขาก็จะแบ่งเป็นที่1ที่2อะไรเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับผม
อ่า
ก็350 บาท
ใช่ครับ
คือได้อย่างทุกอย่างที่คุณเลือกสรรนะครับตรงนี้มีอะไรให้คุณใช้ได้หมดฟรียกเว้นพวกอาหารตามสั่งกับคาเฟ่เนี่ยเราก็สามารถใช้บริการกับเขาได้นะครับ
ใช่
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำอาหารนะเขาก็จะมีคล้ายๆอะไรนะที่หยอดตังค์อะไรวะ
อ๋อก็เป็นตู้เดลิเวอรี่เพื่อนๆ
อ๋อตู้ เดลิเวอรี่
ใช่ก็จะมีทั้งตู้แบบว่าอาหารนะเพื่อนๆแล้วก็ตู้ขนมตู้นมก็เผื่อกลางคืนเลยเพื่อนๆหิวก็ไปหยอดกันได้แบบสบายใจนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
มีไมโครเวฟให้ด้วยนะเพื่อนเพราะว่ามันเป็นอาหารแช่แข็ง
ใช่ถ้าเกิดเราไปหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีไมโครเวฟอยู่ข้างๆเลย
ใช่อาหารแช่แข็ง
ก็อุ่นกินได้เลยตอนกลางคืนใครหิวอะไรไม่อยากทำอะไรก็จัด
ใช่ สบาย
สบาย
แล้วก็แต่ว่าวันนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะ
อ่ะ ใช่
ชื่อร้านครัวบ้านๆวันนี้ลองก่อนร้านแรกจริงๆมีเขาที่ร้านเขาแนะนำ3ร้านแต่ว่าเราเอาแบบครัวบ้านๆก่อนเพราะเราเป็นคนบ้านๆนะคะ
อ่ะฮะ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเปลี่ยนกิจกรรมจากอื่นให้เพื่อนได้ดูบ้าง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับบ๊ายบาย ใช่ปะ
ไปไหนอ่ะ
เลี้ยวได้
รู้แล้วไปไหนอ่ะ
เร็วอยู่นะ
เร็วไหม ไปแล้วเพื่อนไปแล้วฮะ
นะครับ <laughs> ไม่พายเรือเหรอ ปั่นเป็นจังหวะเพื่อนกำลังดี เป็นใบพัด
<laughs> กิจกรรมที่2
3
เอา3ไปง่ายไหม ชิลมากเลยอ่ะ
วันนี้เราก็ใช้บริการแจกร้าน
ครัวบ้านบ้าน
ครัวบ้านบ้านสั่งอะไรมาบ้างมา ดูหน่อยดิ
สั่ง หมูกระเทียมข้าวผัดปูแล้วก็ยำวุ้นเส้น
โอ้โหเขามีจานให้ด้วยเหรอ
เขามีจานให้ใส่ยำวุ้นเส้น
โอ้โห
แต่นี่เป็นกล่องอยู่แล้วไง
โอเค เอาไปกันที่เต็นท์ดีกว่า
ไปครับ
นี่คืออาหารที่เราสั่งมามีอะไรมั่ง
ข้าวผัดปู
มีอะไร อือฮึ
ยำวุ้นเส้น แล้วก็ หมูกระเทียม
ทางนี้หมดไปเท่าไหร่เอ่ย
220 บาท
220 บาท คุ้มค่าคุ้มราคา
โอ้แบบแซ่บมาก
อาหารเช้ามาส่งแล้วสั่งไว้2ชุดนะเพื่อนๆสามารถ ที่จะ สั่งได้ เอาอาหารเช้ามาเป็นปิ่นโตเลยครับมาถึงแล้ว
โอ้โห น่ากินมาก มีถุงด้วยนะเพื่อนนะค่อยแกะทีหลังก็ได้ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะมาดูแบบปิ่นโตก่อน ว้าย แกะอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ ใช่ โอ้โห แยกชิ้น
โอ้โหแล้ว กี่ชั้นวะเนี่ย4ชั้น
ใช่ครับพ่อแต่ชั้นนี้ร้อนมากครับ
เปิดร้อนเหรอ
ร้อนงั้นมันไม่เปิดนี้ก่อน เป็นข้าวต
ข้าวต้ม
้ม
โอ้นี่น้ำส้มนี่หว่า โอ้ร้อนจริง
ร้อน คือ
ข้าวต้ม
ต้มเราปิดฝาไว้ก่อน ไม่ต้อง ฟืบ
โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไร
ก็เป็นชุดเหมือนเบรกฟาสต์ในตัว
ว่า ข้าวต้มมาก่อน
ผม
ตามด้วย
ตามด้วย
โอ
ว้าว
้ยเอเค
เบเกอรี่
ของหวาน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่วาง
แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง
ผลไม้ครับ
สตรอเบอรี่แอปเปิ้ล
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน
ส้ม
หน้าตาเป็นยังไง
เป็นอะไรนะ
นี่ในถุงคิดว่าน่าจะเป็นน้ำส้ม ใช่ไหมเอ่ย
น้ำส้มค่ะ
กับอะไรอ่ะช้อนส้อมเหรอ
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่า
แล้วก็ อุปกรณ์การรับประทานแบบครบชุด
อ๋อมีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีพวกน้ำส้มเครื่องปรุง
แล้วก็เครื่องปรุง โอเค นี่นะครับชุดนี้เซตอาหารเช้าทั้งหมดเท่าไหร่แก
กระเทียม 159 บาทต่อชุดค่ะ
159 บาทกับชุดเซตอาหารเช้านะโคตรคุ้มบอกเลยนี่
ได้ทั้งไทยทั้งเทศ
นะ สุดยอดจริงๆน่ากินด้วยดู
ทอฟฟี่เค้กด้วย สตรอเบอรี่แบบส้มปอกแล้วด้วยนะ
ส้มปอกมาด้วยนี่น้ำเปล่า ตามนี้เลยเพื่อนๆมัมกุดปองอะไร
มัมมัมกูดบอยก่อนนะเพื่อน